ใครกำลังมองหารถยุโรปมือสองที่ได้ทั้งความหรู ความแรง ความคุ้ม ต้องคันนี้เลยค่ะ BMW 330e M Sport ตัว LCI คันนี้ปี 2016 สีน้ำเงินสุดหายากนะคะ เป็น Plug-in Hybrid ด้วยนะคะ ประหยัดมาก ๆ เลยทีเดียว สามารถชาร์จไฟบ้านเต็มภายใน 3 ชั่วโมงด้วยค่ะ มาชมกันเลย วันนี้ราคาออกห้างอยู่ที่ 3,99,000 บาทนะคะ แต่วันนี้เหลือเพียง 599,000 บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห คุ้มมาก ๆ เลยนะคะ เงินสดก็ได้นะคะ ไม่มีแวตหรือผ่อนก็ฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 1,900 บาท สบายๆ 84 งวดนะคะ มาชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ คันนี้สีเดิมทั้งคันนะคะ ล้างตั้งเลยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นซีรีส์ 3 คันนี้เลยเป็นขอบสีโครเมียมนะคะ บริเวณเส้นตรงกลางจะเป็นสีดำด้านนะคะ สลับออกมาให้อากาศเนี่ยอัดเข้าไปได้ดีนะคะ วิ่งดีมากๆเลยค่ะ ตัวกันชนหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้อีก 4 จุดนะคะ ไฟหน้าค่ะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มาพร้อม Daytime Running Light และระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ ไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ LED นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ Twin Power Turbo นะคะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 252 แรงม้า เครื่องยนต์สวยๆ แห้งๆ เดิมๆ เลยนะคะ แน่นๆ เลยนะคะ เลขตัวถังคันนี้สวยงามนะคะ เร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 ใช้เวลาเพียง 6.1 วินาทีเท่านั้นนะคะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะล้อแม็ก M Sport ขอบ 18 นิ้วนะคะ Double Spoke สี Ferric Grey นะคะ รัดมาด้วยยาง Cinturato P7 นะคะ เป็นยางสัญชาติอิตาลีค่ะ นุ่มเงียบขับดีนะคะ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ 225/45 R18 นะคะ เป็นยาง run flat ยางรุ่นนี้นะคะ ขนาดโดนตะปูตำก็ยังขับต่อได้ค่ะ ยางสัญชาติอิตาลีดีมากๆนะคะ ยางเป็นปี 2023 นะคะ ดอกเหลือเต็มๆเลยใช้งานได้อีกเกิน 2 ปีแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีแบบ Plug-in Hybrid ด้วยนะคะ ซึ่งจะสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนเนี่ยได้ประมาณ 30 กิโลนะคะ มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ เมื่อแบตเตอรี่หมดเนี่ยเราสามารถชาร์จไฟบ้านทั่วไปเลยนะคะ จะเต็มภายใน 3 ชั่วโมงด้วยสายชาร์จอันนี้นะคะที่ทาง BM เนี่ยให้มาด้วยนะคะ เราจะเก็บอยู่ในห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายรถนะคะ นี่สายชาร์จนี้เนี่ยเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลยนะคะ ตัวถังนะคะสวยงามมากๆ สีสันทั้งคันสวยงามนะคะ หูกระจกนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ตัวหูกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดสลับด้านล่างด้วยสีดำเงานะคะ เท่สปอร์ตมากๆค่ะ มือเปิดประตูค่ะ จะมีระบบ keyless ให้ด้วยในคู่หน้านะคะ บริเวณบังโคลนหลังนะคะ จะมีสัญลักษณ์ eDrive ติดให้ด้วยสำหรับรถ Plug-in Hybrid ตัวท็อปคันนี้นะคะ ทรงซีดาน 4 ประตูนะคะ คันนี้ดูสปอร์ตสวยมากๆค่ะ ตัวไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED ค่ะ กล้องถอยจากโรงงานติดตั้งมาครบพร้อมเลยนะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์หลังมาให้อีก 4 จุดนะคะ ท่อไอเสียคู่ออกมาฝั่งซ้ายเท่ๆเลยค่ะ ตัวฝาท้ายนะคะ เปิดด้านในนี้นะคะ เบาๆเด้งสบายๆนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางมากนะคะ ภายในนะคะสวยสะอาดนะคะ และจะมีที่เก็บที่ชาร์จไฟของเรานะคะ อยู่บริเวณด้านท้ายสัมภาระด้วย คันนี้นะคะ ซื้อตัวชาร์จไฟมาให้เพิ่มอีกนะคะ เท่ากับว่าลูกค้าจะได้ตัวชาร์จไฟเนี่ยไป 2 แท่นเลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะมีชุดปฐมพยาบาลนะคะ อยู่ในนี้ค่ะ นี่ ยังไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ เป็นโทนสีดำค่ะ คอนโซลเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยแถบสีเงินค่ะ ตัวเบาะนั่งนะคะ เป็นทรงสปอร์ตในคู่หน้านะคะ และเป็นเบาะไฟฟ้าในคู่หน้าด้วยค่ะ เบาะคนขับมี memory ให้อีก 2 ตำแหน่งค่ะ พวงมาลัยเป็น M Sport นะคะ มาพร้อม Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่มือด้วย และระบบ Multi Function นะคะ มี Cruise Control ด้วยค่ะ ตัวหน้าปัดจอด้านหลังนะคะ เป็นเรือนไมล์เข็มไมล์สวยงามนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง 160,000 กิโลนะคะ ตัวแอร์ค่ะ เป็นแอร์แบบปรับแยกอิสระซ้ายขวานะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะคะ มาพร้อมปุ่มควบคุม iDrive นะคะ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงด้วยนะคะ และมีระบบแผนที่นำทางด้วยนะคะ คันนี้ระบบเสียงแบบ Hi-Fi เลยค่ะ ห้องโดยสารของผู้โดยสารตอนหลังกว้างนั่งสบายนะคะ ตัวเบาะของคันนี้10 เต็ม 10 ไม่มีหักนะคะ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยค่ะ และบริเวณตรงกลางนะคะสามารถดึงออกมาเป็นที่พักแขนด้วย และมีที่วางแก้วน้ำให้อีก 2 ตำแหน่งนะคะ คอนโซลกลางค่ะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะคะ และมีช่องชาร์จไฟโทรศัพท์นะคะ แบบ 12 โวลต์ด้วย 1 จุดนะคะ มีจุกปิดเรียบร้อยเลยค่ะ หรูแรงคุ้มสุดต้องคันนี้เลยนะคะ ราคาพิเศษเพียง 599,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ ฟรีดาวน์เพียงเดือนละประมาณ 10,000 บาท 84 งวดนะคะ BMW 330e M Sport LCI ปี 16 คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ มาชมรถมาลองขับก่อนได้นะคะ ที่รถนิยมยูสคาร์อำเภอบางบัวทองนนทบุรีค่ะ